สวัสดีครับ วันนี้ร้านเจมบิ๊กไบค์เชียงรายนะครับ มีรถเข้ามาใหม่มานำเสนอครับ คันนี้เป็น ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ครับ ปีคศ สิบเก้า นะครับ คันนี้เป็นรถในเล่มสองมือนะครับ กุญแจมีให้สองดอกนะครับ เอกสารเล่มเขียว ทะเบียนแท้นะครับ ให้ดูสภาพโดยรอบกันครับ คันนี้จะดูแปลกตานิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ สภาพโดยรอบครับ คันนี้ที่เตะตาอะไรก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ คันนี้เจ้าของเดิมติดสติกเกอร์แต่งมานะครับ เป็นลายกันดั้มนะครับ ติดทั้งคันเลยนะครับ สวยงาม ก็สติกเกอร์ยังสวยนะครับ เจ้า เจ้าของเดิมน่าจะชอบเป็นลายการ์ตูนนะครับ ก็ติดมาสีเดิมนะครับนี่ครับ จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ นะครับ สีเดิม คันนี้เฟลลิ่งเดิมทั้งคันนะครับ สีเดิมจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ อันนี้เขาแปะไว้ ถ้าไม่ชอบก็แกะออกมาได้นะครับ นะครับ แล้วก็ของแต่งก็มีกันกันลื่นถังนะครับ ด้านข้าง แล้วก็มีครอบถังนะครับ กันรอยถัง เป็นคาร์บอนนะครับ เป็นทรงโหนกนะครับ นะครับ มันจะมันจะนูนออกมาตรงนี้นะครับ กันรอยฝาถังนะครับ กันสะบัด อาร์ ซี บี นะครับ แล้วก็มีมือเบรกมือคลัตช์นะครับ เป็นแต่งนะครับ ปลอกแฮนด์โดมิโนนะครับ การแฮนด์ทั้งซ้ายและขวานะครับ ชิวแต่ง แล้วก็มีตัวยึดสายนะครับ ตรงนี้นะครับ สองตัวแต่งครับ แล้วก็มีข้างหน้าอุดกระจกครับ อุดกระจกแต่งครับ ด้านล่างนี่ก็เป็นกาดหม้อน้ำครับ อันนี้เป็นปั๊มงานไทยนะครับ ปั๊มเดิมผมมีให้นะครับ อันนี้เป็นงานเทียบนะครับ ก็ถ้าลูกค้าซื้อไปซีเรียสก็เอาของเดิมใส่ได้นะครับ อันนี้เขาแต่งมาผมไม่ไม่ได้ไม่ได้แกะนะครับ ก็คือแถมไปให้เลยนะครับ นะครับ จานดิสสภาพสวยๆครับ ล้อทำสีมานะครับ เป็นสีทองแก้วนะครับ สียังสวยครับ ล้อสีสวยมากครับ ครับ ยางเดิมโรงงานนะครับ นะครับ ล้อสีสวยครับ นะครับ สภาพสวยครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับกันล้มนะครับกันล้มกลางนะครับ เหมือนกับด้านนู้นนะครับกันรอยแข็งเครื่องนะครับ ด้านนู้นก็มีนะครับ quick shifter จากโรงงานนะครับ ก็งัดขึ้นอย่างเดียวนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น อ่าบังโซ่นะครับ เป็นลายอ่าฟิล์มลอยน้ำนะครับ ลายคาร์บอนนะครับ เป็นลายนะครับ อันนี้ก็เป็นครอบสปริงอาร์มนะครับ บังโคลนหลังครับ แต่งสวยงามครับ แล้วก็ท้ายแต่งนะครับ ท้ายเดิมมีให้นะครับ แต่เบาะเดิมเจ้าของเขาทำหายนะครับ ก็จะเป็นเบาะแต่งไปให้นะครับ แล้วก็มีท้ายสั้นนะครับ ท้ายสั้นสายป้ายทะเบียนนะครับ ก็มีไฟท้าย มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่อนะครับ ท่อแต่ง slip-on นะครับ เป็นทรง Akrapovic นะครับ shorty นะครับ ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ตำหนิคร่าวๆนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ มีรอยตอนใส่กันสะบัดนะครับ นะครับ มันจะเป็นรอยตรงนี้นะครับ ก็จะมีรอยเล็กน้อยตรงอ่านะครับ มันจะมีร่องรอย น่าจะโดนจากการสะบัดนะครับ น่าจะตอนที่ใส่นะครับ น่าจะเป็นรอยนิดหน่อยครับ ตามการใช้งานนะครับ ก็ด้านนี้ก็จะมีรอยตรงกระล้มนะครับ น่าจะมีล้มแปะมานิดหนึ่งนะครับ โดนตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นอันนี้เป็นครอบครอบอ่าเครื่องนะครับ ครอบแข้งนะครับนะครับ ก็จะมีรอยตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับแฟริ่งไม่น่าจะโดนนะครับ อันนี้เขาใส่ติดสติกเกอร์ไว้ น่าจะโดนตรงนี้กันไว้ช่วยไว้นะครับ ประมาณนี้คร่าวๆ โอเคครับ ไปฟังเสียงเครื่องกันครับ มาดูนะครับล้อด้านหลังก็สวยๆนะครับ สีสวยครับนะครับ สีสวย โอเคครับ ดูด้านหลังอ่าเลขไมล์กันครับ คันนี้เลขไมล์วิ่งมา หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลครับ โอเคครับ ฟังเสียงเครื่องกันครับ traction อะไรปรับได้ปกตินะครับโอเคครับ เดี๋ยวขับขี่ให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ quickshifter นี่นะอ่าเป็นของแต่งจากศูนย์เลยนะครับ โอเคครับ เสียงท่อจะเงียบนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าด้านในมีนะครับ เห็นไหมครับ อ่า เพื่อนๆเห็นไหมครับ มันจะมีตัวแคสนะครับ อุด อุดเสียงไว้นะครับ เสียงก็เลย อ่า ลั่นแบบนุ่มๆนะครับ อ๋อ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่เป็นของแต่งนะครับ เป็นตัว อ่า ยืด ตัวไอ้พักเท้านะครับ พักเท้า ให้องศาการขับขี่ก็เหมือนรถใส่เกียร์โยงนะครับ ใส่เกียร์แต่งนะครับ มันก็จะดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับโอเคครับ ชุดสีเดิมโรงงานนะครับ คันนี้ตำหนิก็น่าจะมีแค่ล้มแปะเล็กน้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่โดยรวมสวยครับ สภาพสวย โอเคครับ คันนี้ผมเปิดราคาไว้ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ปกตินะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง หก สี่ หก เจ็ด ห้า Facebook James Wolf Rider รถอยู่จังหวัดเชียงรายนะครับ โอเคนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ